กระเจี๊ยบเขียวผักพื้นบ้านมากมายสารต้านอนุมูลอิสระประโยชน์เพียบ แต่ถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้อย่าเพิ่งทานกระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียวอุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุและที่สำคัญคือมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย เยอะมากๆ ต้นกำเนิดมาจากแถบแอฟริกาตะวันตกในประเทศซูดาน และสันนิษฐานได้ว่าจะมีการนำเข้ามายังประเทศไทยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ประโยชน์ของกระเจี๊ยบเขียวมีมากมาย ช่วยกระจัดสารพิษออกจากร่างกาย ใครที่มีคอเลสเตอรอลช่วยลดคอเลสเตอรอล และโดยเส้นใยของกระเจี๊ยบเขียวเป็นตัวช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้ดี ซึ่งการจับกับน้ำดีจะเกิดในลำไส้และขับออกมาทางอุจจาระทำให้ไม่เหลือสารพิษตกค้างในลำไส้ การรับประทานกระเจี๊ยบเขียวเป็นประจำ จะช่วยลดโรคกระเพาะอาหาร เยื่อบุกระเพาะและลำไส้อักเสบ ช่วยการทำงานของระบบขับถ่ายและยังช่วยทำให้อุจจาระคล่องขึ้น ช่วยปกป้องอาการท้องผูกและยังทำให้ระบบการดูดซึมอาหารดียิ่งขึ้นช่วยสนับสนุนการขยายพันธุ์ของแบคทีเรียที่อยู่ในกระเพาะอาหาร อย่างเช่นพวกโปรไบโอติกแบคทีเรีย ช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นแผลในกระเพาะ ป้องกันการเกิดมะเร็งในกระเพาะอาหาร และมะเร็งลำไส้ใหญ่ นอกจากกระเจี๊ยบเขียวจะมีประโยชน์เยอะแล้ว ยังมีข้อควรระวัง ที่ถ้าใครยังไม่รู้ต้องมาฟังก่อนนะครับ ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพบางอย่างต้องฟังเลยคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้หรือระบบทางเดินอาหาร ควรรับประทานกระเจี๊ยบเขียวแต่พอดี เพราะกระเจี๊ยบเขียวมีคาร์โบไฮเดรตชนิดที่ทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะอาหาร ปวดบีบท้องท้องอืดหรือท้องเสียได้ สองก็คือกระเจี๊ยบเขียวมีออกซาเลตสูง ซึ่งอาจเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดนิ่วที่เกิดจากแคลเซียมออกซาเลตได้ สามคนที่กำลังให้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ไม่ควรรับประทานกระเจี๊ยบเขียว เพราะผักชนิดนี้มีวิตามินเคที่ช่วยในการเกิดลิ่มเลือด สี่ ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานที่ต้องการใช้กระเจี๊ยบเขียวลดระดับน้ำตาลในเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนทุกครั้ง เพราะว่าอาจจะมีปฏิกิริยากับยารักษาโรคเบาหวานที่ใช้อยู่ก็ได้กระเจี๊ยบเขียวนอกจากจะมีประโยชน์มากมาย คนไทยส่วนใหญ่นิยมทานกัน ก็ยังมีข้อต้องห้ามเล็กน้อย เพื่อเป็นการระวังสำหรับคนเป็นโรคต่างๆ ใครที่มีโรคเหล่านี้อยู่ก็ควรระวังด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Beauty and Health ด้วยนะครับ